แล้ว มีอะไรมั่ง
มีสไปเดอร์แมนครับ
ยังไงแมสแมสอะไรอะ
แม้แต่พิฆาตอสูรครับ
เสื้อแม่อันนั้นเสื้อใครปิวไปแล้วปิวไปแล้วปิวไปแล้ว ไหน แมสอะไรที่ไก่ติดตีนแล้วมั้งน่ะ
แม้แต่ ฮะ
อยู่ตีนอะไร
ขี้ไก่ครับ
ไปเช็ดเลยไปล้างก่อน ไปเหยียบมาจากตรงไหนอะ
ตรงนี้ไงที่แม่ชิดอะ
สายแมสอยู่ไหนอะ สายแมสอะ ไหนใส่ดูสิ ใส่เป็นไหม
ไม่เห็นครับ
เหยียบมาใกล้ๆ แมสอะไรนะ
แม้แต่พิฆาตอสูรครับ
เกาะเป็นไหมเนี่ย เกาะสายมันนั่นไง
ผมไม่เห็น
เนี่ยเกาะสายมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยเกาะสายมันตรงเนี้ยเนี่ย เกาะเอาเกาะเกาะ แล้วก็เกาะข้างนี้
ได้มาแล้ว
จับเกาะดีๆ เกาะดีๆสิ ใส่สิ เอาอนุสารใส่เออ ใส่เป็นเปล่า ใช่ เออ ไหนดูซิไหนดูก่อน ไม่ใช่ เนี่ยฝั่งเรียบอะมันต้องใส่ฝั่งนี้ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยสลับกัน บอกว่าฝั่งเรียบใส่ใส่ทางนี้ก่อน เอาตัวนั้นปิด ปิดถูกทางที่ไหนล่ะดูบ้างสิ เปิดสิเปิดสิ เปิดตรงไหน <laughs> ชอบไหมล่ะ
ชอบครับ
ขอบคุณครับหรือยัง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับน้ากุ้งบอกน้ากุ้งยัง
นากุ้งครับขอบคุณครับ
ใส่แมสยัง ดูสิเปิดไมค์สิเปิดไมค์สิมันคือตัวอะไรเนี่ย
สไปเดอร์แมนครับ
เอาเปิดไมค์สิเปิดไมค์สิ <laughs> จะไปจับมันสิ ขอบคุณครับหรือยัง
ขอบคุณครับนากุ้งครับ
รักหรือยัง